สวัสดีครับ วันนี้ทางผู้พัฒนาก็ได้ปล่อยตัว teaser ของเวอร์ชัน0.8 ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวผู้พัฒนาเนี่ยเขาใช้คำว่า useless teaser นะครับ ก็คือ teaser ที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ teaser เราก็ได้จบไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าผู้พัฒนาเขาแอบใบ้อะไรมาให้เราดูบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย โอเค เริ่มมานะครับ เท่าที่ผมเห็นเนาะก็คือมันจะเป็นฉากการตายนะครับของเราเนาะที่โดน Reaper ทั้งหลายนะครับ หลายๆสีเนาะแบบฆ่าเราในแต่ละ map นะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยที่มีข้อแตกต่างมาเลยนะครับ ก็คือมันจะมี Reaper อยู่ที่ด่าน 2 ด้วยเนาะแล้ว Reaper ตัวเนี้ยเหมือนกับว่าดึงของนะครับเข้ามาโจมตีเราได้เนาะแล้วตัว teaser เนี้ยเขาบอกว่า not every Reaper will survive นะครับ ก็ในความหมายที่ผมเข้าใจครับ แปลว่าไม่ใช่ตอนเนี้ย Reaper อ่ะมันไม่ใช่ว่าทุกตัวมันจะรอดแล้วนะ ก็คือผมคิดว่าเราอาจจะฆ่า Reaper ได้ทุกตัวนะครับ โดยที่มีไอตัวของสักอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น relic หรือเปล่าที่เขาบอกว่าเปลี่ยน game mechanic เนาะอาจจะเป็นในตัวขนนกสีม่วงเนี่ยแหละครับ ที่เป็นของใหม่ที่ให้เราไปเก็บเนาะเพื่อที่จะใช้ฆ่า Dead ได้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาที่Dead ออกมาครับ Dead ก็จะฆ่าเราทันทีเลยเนาะก็คือเราไม่ยังไม่ได้แบบมีโอกาสที่เราจะสู้กลับเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับว่าตัว relic อันใหม่เนี่ยมันอาจจะเป็น relic ที่เป็นโหมดที่แบบทำให้เราเข้าไปในแผนที่สักแผนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เราแบบสู้กับ Dead ได้เนาะโดยที่เราอาจจะต้องมาเก็บ relic นะครับ ดู ฉากข้างหลังเนี่ยมันก็คล้ายๆโบสถ์เนาะอาจจะเป็นด่านแคปเปล่าแมกนาหรือเปล่าที่เขาอัปเดตขึ้นมาที่เขากำลังจะอัปเดตนะครับเป็นเวอร์ชัน2เนาะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเวอร์ชันสุดท้ายหรือยังนะครับก็ อาจจะต้องมาเก็บที่ด่านใหม่เนาะ โอเค ซึ่ง อย่างตัวผมเนี่ยผมก็มีข้อสังเกตอีกอย่างนะครับตรงที่ ตัว Dead อะครับ ลองสังเกตดูผมคิดว่ามันจะคล้ายๆเนี่ย พวกขบวนการ5สีอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีสีอะไรบ้างใช่ป่ะมีเดี๋ยวผมไล่คลิปดูนะอันนี้มีสีแดงใช่ป่ะมีสีแดงอ่ะสีชมพู มีสีเขียว มีสีน้ำเงิน มีสีเหลืองนะครับ แล้วตัวสุดท้ายแม่งเป็นสีขาวเว้ย เวลาเราดูไอ้พวกแบบขบวนการ5สีทั้งหลายอะไรเงี้ยมันก็จะใช่ป่ะมีสีแดงสีเหลืองสีชมพูใช่ป่ะสีเขียวสีน้ำเงินใช่ป่ะแล้วมันก็จะมีแบบตัวที่แม่งแบบเก่งเว่อร์ๆเลยเว้ย แบบเป็นสีขาวเว้ย คือแบบมันจะแบบนานๆโผล่มาทีอะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้โผล่มาบ่อยอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่าแบบคอนเซปต์ของเกมนี้ก็อาจจะแบบ คล้ายๆกันนะครับซึ่งแต่ละตัวเท่าที่ผมดูเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามันมีโหมด boss fight จริงๆนะก็คือไอตัว Dead เนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่ได้แบบโผล่มาแล้วก็มาฟันชึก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 แล้วก็ตายอื้ออะไรอย่างงี้แล้วไง ก็คือแบบมันอาจจะแบบว่า แบบ Dead แต่ละตัวอย่างเงี้ยจะมีแบบท่าไม่เหมือนกันใช่ป่ะโอเคอย่าง Dead ตัวสีแดงเงี้ย มันออกมาฟันเราเฉยๆแต่ว่าอย่างที่ผมเห็นแบบ Dead ตัวอื่นอย่างเงี้ยสีชมพูอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็เหมือนแบบดึงของใส่เราได้ใช่ป่ะ แล้วก็ไอตัวสีเขียวมันอาจจะแบบวิ่งเร็วเว้ยวิ่งเร็วอะไรอย่างงี้แล้วก็ตัวสีอะไรอีกอะสีฟ้ามีท่าเป็นน้ำใช่ป่ะเป็นฟองสบู่ใช่ป่ะสีเหลืองยิงพระอาทิตย์ใส่เราเนาะอะไรอย่างเงี้ย ผม ส่วนตัวผมนะผมคิดว่า มีความเป็นไปได้นะครับ ที่บอสเนี่ยมันจะมี skill แล้วก็แบบเหมือนไอตัว relic อันใหม่เนี่ยอาจจะทำให้เราแบบว่า เป็นฉากที่แบบเข้าไปสู้กับ Dead แบบเดี่ยวๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ ช่วงท้ายคลิปนะครับสิ่งที่ผมสังเกตเห็นอีกอย่างก็คือ ตัวเงาที่โผล่มาช่วงท้ายคลิปอะครับ ผมคิดว่ามันก็คล้ายๆแบบ ดูจากท่าทางดูจากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ feel แบบคล้ายๆแบบเป็นเดคิวล่าเป็นอะไรอย่างงี้เหมือนกันเนาะดูจากตาจาก หน้าผากแบบ เถิกๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ส่วนมากพวกเดคิวล่าก็จะแบบว่าแบบหน้าผากแบบเถิกๆหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะ ผมก็คิดว่าเป็นไปได้เนาะที่แบบว่า ตัวละครอาจจะเป็นตัวละครใหม่ของเราซึ่งเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคิดว่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับเพราะว่า อย่าง เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยแต่ละฉากที่มันจะมีโลงใช่ไหมครับแล้วเวลาเรา เก็บโลงได้อย่างเงี้ยมันจะบอกว่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาไม่ผมจำได้ว่าเขาไม่ได้ใช้คำว่า vampire นะเหมือนเขาใช้คำว่าแบบ ไม่มีแดกคิล่าอยู่ในโรงนี้แต่เราแบบไปเจอคนอื่นแทนอะไรเงี้ยก็เลยแบบปลดล็อกตัวละครตัวอื่นมาอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะครับว่าไอ้ map ใหม่ มันอาจจะไม่ใช่ map ที่เป็นเวอร์ชั่นแบบอัปเดตจาก map เดิมนะครับอาจจะเป็น map ที่อัปเดตที่แบบเป็น map ที่ให้เราเลือกใหม่อีก map หนึ่งเลยนะครับอาจจะแบบตอนนี้มันมี5ด่านใช่ป่ะก็อาจจะเป็นแบบ ด่านที่6อะไรอย่างเงี้ยในมุมผมเนาะแล้วก็ด่านนี้ก็อาจจะมีโรง น่าจะเป็นโรงสุดท้ายเนาะที่แบบว่าเอาไว้เก็บตัวละครตัวนี้นะครับซึ่งเป็นแดกคิล่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าเท่าที่ผมเห็นมาส่วนมากที่เขาแบบใส่เงาอย่างเงี้ยมาท้ายคลิปอะอย่างก่อนหน้าเนี้ยตั้งแต่ช่วงที่มี map Moonglow ออกมาอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเขาก็จะใส่ตัวแบบหน้าที่มันเป็นใบไม้เหมือนกันเนาะผมเคยแบบวิเคราะห์ไว้ ที่อยู่เวลาฉากที่เราแบบ level up หรือซื้อของอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรโผล่ออกมานะครับมันก็เหมือนแบบ มีขึ้นมาเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้เราแบบว่าคิดไปเองมากกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรแต่จริงๆมันไม่มีอะไรเนาะซึ่งอันนี้เราก็พูดตรงๆว่าผู้พัฒนา เจ้านี้ก็ ชอบทำอะไรที่เราคาดเดาไม่ค่อยได้นะครับเห็นปะอย่าง map ก่อนหน้านี้ แพทก่อนเนี้ยมีแบบมีตัวต้นไม้มาให้เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังไม่ได้เห็นอาวุธใหม่อะไรนะครับ แต่ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่ตัว ขนนกเนี่ยอาจจะเป็นอาวุธใหม่ก็ได้เนาะซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์เนาะว่ามันเป็น relic หรือมันเป็นอะไรแต่ว่าก็จริงๆก็อยาก ฟังความเห็นของเพื่อนๆเหมือนกันนะครับว่า เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัว teaser ตัวนี้นะครับส่วนตัวผมคิดว่าก็อย่างผู้พัฒนาบอกนะครับคือเขาแทบจะไม่ใบ้อะไรมาเลยนะครับแค่เป็นฉากที่ dead ต่างๆนะครับแบบเข้ามาฆ่าเราเนาะแล้วก็ แบบเหมือนบอกให้ว่าแบบจากนี้ไปเราก็อาจจะ ฆ่ามันกลับได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปคุยกันได้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปละครับบ๊ายบาย